มา กิจกรรมหลังจากจบทริปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพรถผม โดนฝนโดนน้ำมันเครื่องไอเพชรด้วย อึ๊บ ดูสภาพ อย่างเน่าอ่ะ ฝั่งนี้เน่ามากเลย ดูท่อดิ วันนี้เราทำคอนเทนต์ล้างรถเลยดีกว่า20 บาท ปกติผมมาล้างประมาณนี้แหละ อันดับแรกครับฉีดน้ำก่อนเลย เสียงผมทำไมเป็นอย่างนี้วะผมจะไม่สบายปะเนี่ย ปรับหู ฉีดออกให้หมด ไปฉีดเรื่อยครับ ฉีดไล่ให้ควันมันออก เหมือนน้ำมันเครื่องก็ไม่ค่อยหายเท่าไหร่นะ ลากมา 80-90 โลก็ ซัดเอาเรื่องอยู่ แล้วก็พอแล้วครับฉีดน้ำ เหลือประมาณ16 บาท แล้วผมก็จะใส่โฟมมันก็จะเหลือประมาณ12 บาทหรือ14 บาทนี่แหละ ไปละเลงโฟมครับ ล้าง xmax ในราคา20 บาท ล้างประมาณ10 นาทีก็เสร็จแล้วครับผม ไม่ซีเรียส เน้นล้างบ่อยมากกว่า มาละ xmax ชุบแป้งทอด มาละ กดหยุดแล้วมันก็ยังจะไหลหน่อยนึง แล้วก็ ใช้มันให้หมด โอเค แล้วก็ต่อไปครับ ถู เปิดน้ำก่อน ล้างฟองน้ำ แล้ว ล่อเลยครับ ถูให้หมด ตรงไหนเราโดน นี่ตรงข้างหน้าเนี่ยโดนน้ำมันในเพชร ถูครับถู ขี้โคลนนี่ ติดเต็มเบาะเลยอะ มายังไงไม่รู้ ไปขับรถทิปยังกับไปขับเอนดูโร ต่อด้วย ผมไม่มีแปรงอ่ะ ไม่ได้ซื้อไว้ถ้ามีแปรงนี่ ง่ายกว่านี้เยอะ โชคในตัวเป็น ตัวสกปรกเลยครับ ปลายท่อ ถูให้หมด โชคถูให้หมด ล้อหน้าครับ มาเสร็จละ เหลือ12 บาท แล้วก็ละเลงฉีดน้ำ ฉีดน้ำ ฉีดจากข้างบนลงล่าง โอ้โห ลืมถูคอไม่เป็นไรมั้ง ฉีดครับ ตามซอกตามมุม ฉีดตามซอกครับ โฟมยังไหลออกมาเลย ไป ต่อไปก็เป่าลมครับ แต่เป่าลมผมจะเป่าเฉพาะไอ้นี่นะ ตัวแฮนด์ ตัวพวกสวิตช์อะไร รถผมจะเช็ดเอา โคตรยาวเลย ถ้าเป่าลมนี่จะหมดเร็วหน่อย เหลือบาทหนึ่งแล้วครับ เมื่อกี้มัน3 บาทไปเลย เป่า2 วิก็หมดแล้วมั้ง โอเคหมดละ นี่แหละจบขั้นตอนต่อไปก็เป็นเช็ดครับ หนักจิบไป มันมีผ้าที่ เห็นใน TikTok ไง ซื้อมา ที่แบบว่าปาดแล้วมันหาย ไหนลองดูดิมันหายจริงเปล่า ตั้งแต่ซื้อมาไม่ได้ลองครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้เหี้ยหายจริงวะ เหี้ยแห้งเลยวะ เฮ้ยของก็ดี เฮ้ยแห้งเลยทุกคน แห้งแกก ไม่สมราคาเลยได้ปะ เฟี้ยวว่ะ ดูนะดูตรงนี้นะ นี่หายเลยแห้งเลย ผ้าดีนะเนี่ย เขาไม่ได้สปอนนะครับ เช็ดเบาะเลย เฮ้ยเบาะก็แห้งเหรอ เหี้ยเบาะก็แห้ง ถามจริง เช็ดให้หมดก่อน กลับบ้านแล้วเราค่อยเอาไปตาก เช็ดท่อดิ แห้งแกะ ดีพอดี เช็ดตรงนี้เสร็จก็เหลือเช็ดล้อครับ และการล้างรถของผม 20 บาทพอ ไม่ต้องอะไรมากมาย น้ำฉีดโฟมขัดๆแค่นั้นก็สะอาดแล้ว มา แห้งแล้ว ต่อไปก็เป็นล้อ แต่ยังมีฝุ่นอยู่หน่อยหนึ่งนะ แสดงว่าผมถูไม่ดี ไม่เป็นไรครับ เราเอาผ้าปาดเอา ปาดก่อน จืดจืดจืด เสร็จปุ๊บเราก็ผ้าเช็ดตาม ไม่เอี่ยม ล้อพวกนี้มันค่อนข้างที่จะ เช็ดยากนะครับ เอาแปรงดีกว่าจริงๆอะ ดูฝุ่นเลย ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ ก็ค่อนข้าง ไม่ใช่ค่อนข้างเลย เยอะเลยแหละ ปกติถ้าจะเร็วกว่านี้มันก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าไม่เช็ดกับซอกกับมุมอย่างนี้นะ แต่ผมชอบ เช็ดกับล้อผมไม่อยากให้ล้อมันเป็นฝุ่นอะ ล้อก็เปื้อนง่ายเหลือเกิน ไปต่อไปล้อหน้าครับ เหนื่อยนะ เช็ดล้อหน้า ยิงรถมันจะเสร็จเร็วถ้าเช็ดลวกๆปกติผมไม่เช็ดเลย แต่ว่า ตอนนั้นยังไม่ได้ซื้อผ้า ซื้อผ้ามาลองดูหน่อย ก็ดี ลองสเปรย์หน่อยสวยเลยนะ แต่ผมไม่ได้เอาสเปรย์มาสเปรย์อยู่บนบ้าน กลับจากทริปมาก็มาล้างนะครับ อย่าเก็บไว้นาน รถมันจะสภาพเหี้ย ไป น่าจะเสร็จแล้ว และหลังจากรู้เสร็จนะครับ ต้องพยายามกำเบรกหน้าเบรกหลังบ่อยๆ เพราะว่าเบรกมันเปียกอยู่ เบรกมันเปียกแล้วมันจะดื้อ ดูตรงนี้ดิ ดำปี เช็ดออกไปแล้ว โอเคเช็ดออก นี่ขัดมองไม่เห็นครับโฟมบัง แล้วก็มีข้างล่าง แต่ข้างล่างผมไม่ซีเท่าไหร่นะ ใหม่กิ๊ก ตัวเครื่อง นี่ ไม่ได้ทำเลยครับ ไม่ได้เช็ดไม่ได้อะไรเลย ปล่อยไว้นี่แหละ เครื่องมันเก่าแล้ว นี่แหละครับขั้นตอนการล้างรถของผม ล้าง10-20 บาทพอ อย่าไปล้างเยอะ ดูด้วยว่าต้องเช็ดอะไรยังไงตรงไหนของตัวเองถึงจะพอใจ โอ้โห ดำเมี่ยมเลยโจ๊ก นี่น้ำมันเลย น้ำ เอาเช็ด น้ำมันมาเนี่ย นะเสร็จละ เอามารถเก่า มันจะดำชิ้นดำมันจะไม่ได้ดำสนิทขนาดนั้นนะ ผมต้องเอาสเปรย์มาฉีด แต่เอาสเปรย์ฉีดนี่แบบ คนละเรื่องอะบอกเลย คนละสี เดี๋ยวผมจะลองเอาสเปรย์มาฉีดดูนะคลิปหน้า ซับไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ย น่าจะเปียกมากนะซับไม่อยู่ละ ไป ประมาณนี้แหละขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย คือไม่ดูตอนล้างเสร็จว่ามันเป็นยังไงนะ ท่อจากตรงนี้ขาว นี่ยังขาวเลย กลายเป็นดำแล้ว ดีนะสภาพดีกว่า ตอนที่มาถึงตอนแรกครับ แต่ล้อเงาแล้วท่อก็เงาแล้ว สุดๆ